อ่ะคุณแจ็คเมื่อกี้เราค้างก่อนนะครับเมื่อกี้เราค้างกันอยู่ว่าเนี่ยเรื่องของว่ามันพวกสลิ่มเนี่ยมันชอบด่าว่าคนเสื้อแดงเนี่ยนะเป็นคนไร้การศึกษาคนยากคนจนนี่ก็พิสูจน์แล้วนะครับว่านี่คุณแจ็คนะครับจบมาจากต่างประเทศนะครับเป็น
ใช่ อืม อืม
Sound Engineering นะครับนี่น้องแล้วก็น้องมะแดงเนี่ยก็บอกว่าคนเสื้อแดงเนี่ยคนจนจนที่อะไรฮะมีปัญญาใส่ TAG Heuer ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องกางเกงนะครับก็
นะฮะ
Polo Ralph Lauren นะครับเสื้อก็ไนกี้ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่บางคนนะครับนี่พวกสลิ่มอ่ะสันดานสลิ่มนะนี่จะเล่าให้ฟังเลยนะ
ใช่ใช่เอาว่ามาเลย
ว่าลูกน้องเองเนี่ยนะเป็นสลิ่มเป็นเสื้อเหลืองนะเจ้าของร้านเป็นเสื้อแดงนะจ่ายมีปัญญาจ่ายเงินเดือนมาเดือนละ 30,000 40,000 นะเจ้าของร้านเป็นเสื้อแดงแต่ลูกน้องเป็นเสื้อเหลืองนะโอ้ยด่า
เสื้อเหลือง
เสื้อแดงซะแบบนี้ถ้ากูไม่เกณฑ์แน่จริงกูไม่มีปัญญาจ้างมึงจบมาจาก A-BAC หรอกนะจบเกียรตินิยมมาจาก A-BAC แล้วมึงมาเป็นลูกน้องกูเนี่ยนะฮะถ้ามึงแน่จริงนะมึงก็ยังมาเป็นเจ้านายกูสิอีเวนนะแหมแต่ตอนนี้ไล่มันออกไปแล้วแหละครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมสลิ่มมันโง่วันนั้นผมใช้เอาเงินเอาเช็คเนี่ยไปเข้าชื่อผมแต่มันเป็นชื่อร้าน
โง่ อืม
แต่ว่ามันจะมีนายนพพร มันจะมีชื่อร้านผมแล้วก็จะมีชื่อตัวผมอยู่ท้ายบัญชีเพราะว่าเช็คมันตีไปแบบนั้นแต่ว่าพอไปถึงแล้วมันเข้าไม่ได้แล้วมันไปเจอที่
โอเค
เช็ค มันเจอในผมมีไม่เด้งแต่ว่ามันผมมีหลายบัญชีเพราะคนรวยไงครับก็ในธนาคารกรุงเทพเนี่ยผมมีหลายบัญชีมี
เช็คเด้งหรือเปล่า โอเค อ่าฮะ
3-4 บัญชี
โอเค
บัญชีหนึ่งเป็นบัญชีร้านบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีผมทีนี้เช็คมันเขียนแต่ว่าชื่อผม
ใช่
คือนายนพพรนามเชียงใต้เนี่ยแต่ว่าผมจะไปเข้าบัญชีร้านอีลูกน้องหน้าโง่ของผมนะ
อ่าฮะ
ก็ เข้าไม่ได้ธนาคารบอกเข้าไม่ได้มันก็ไม่โทรมาบอกมันก็เอาไปเข้าบัญชีผมเป็นบัญชีชื่อผมพอผมรู้ผมก็ด่าสิมันก็มาเถียงก็เหมือนกันมันจะเหมือนกันตรงไหนใช่ไหมครับเอาแค่ชื่อบัญชีเนี่ยสลิ่มอ่ะ
ทำไม อ่าฮะ
คุณแจ็คว่า
ครับ
มันมีชื่อร้านแล้วก็ชื่อผมกับชื่อบัญชีชื่อผมมันเหมือนกันไหม
เอาผมขาดพี่เต้นิดหนึ่งเขาจบเกียรตินิยมมาใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเกียรตินิยมช่วยอะไรคุณได้บ้างเนี่ยสลิมจ๋า
ไม่แค่ขนาดว่าแค่นี้แล้วบอกว่าชื่อคนเราในประเทศไทยเนี่ยชื่อคนซ้ำกันก็มีนามสกุลซ้ำกันก็มีชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันซ้ำกันก็มีแล้วเงินเป็นล้านน่ะ
อ่าฮะ ใช่ อ่า โอ้โหนี่คือบ่งบอก
ความไม่มีสมองอ่ะ
ถึง
เงินเป็นล้านถ้าเป็นผมนะ
เออ
ผมต้องโทรเงินอย่าว่าเงินเป็นล้านเลยเงิน100ผมก็ต้องโทร confirm ว่าใช่ไหมครับแล้วคนมันมีสมองนี่คือสลิ่ม
อ่าใช่
แล้วมันสลิ่มมันก็ดูถูกนะว่าคนเสื้อแดงอ่ะยากจนวันนั้นไปกินข้าวที่โรงแรมโอเรียนเต็ล
เป็นไงบ้างพี่
ที่โรงห้องอาหารเลอนอมังดีก็แบบคนรวยอะนะครับ
อืม กินไวน์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่กินครับ
โอเค
นี่คือเราประเภทที่ไม่กินนะคือผมหมั่นไส้อีพวกคนไทยนะว่าจะต้องกินไวน์จะต้องเป็นชาโดเน่เป็นบ้าเป็นบออะไรของมันก็ไม่รู้ขวดแล้วเป็นหมื่นเป็นแสนมึงสมองหมาปัญญาอ่อนเหรอที่ต่างประเทศเขาบ้ากันนะ
เออ อืม แหม
เขากินไวน์ก็คือกินเหมือนกินน้ำอ่ะกินธรรมดามีแต่พวกกระจอกชนชั้นกลางในทวีปเอเชียเท่านั้นแหละที่มันบ้ากันนะ
ธรรมดา จริงๆนะนี่พวกคุณไม่รู้ตัวบ้างเหรอคุณกินไวน์ทุกวันเนี้ยคุณรู้ไหมไวน์มันเขาทำมาจากอะไรไงบ้าง
ก็ทำมาจากน้ำองุ่นน่ะ
ก็ถูกธรรมดา
ก็มันเป็นน้ำองุ่นธรรมดาปัญญาอ่อนโอเค คือผมอย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบกินไวน์แต่ผมชอบกินแชมเปญ
อ่าฮะ
ผมชอบกิน Moët and Chandon ก็ขวดละประมาณ 4-5 พันถ้าจะต้องกินมันกินในโอกาสพิเศษใช่ไหมครับแต่ว่าอีพวกเนี้ยคือวันนั้นก็ไม่ได้กินไวน์หรอกวันนั้นก็ไปนั่งกินนี่
อืม ใช่ กินอะไรอ่ะ
กินอาหารฝรั่งเศสที่เลอนอร์มังดีนะครับก็มีอีโต๊ะข้างๆ ที่ว่าพนักงานเนี่ยเขารู้จักน้องแดงดีครับเพราะน้องแดงเป็นดาราดังเขาก็รู้ว่าน้องแดงเป็นเสื้อแดงพนักงานเดินไปตั้งแต่ประตู
<laughs> โอเค
doorman จนถึงข้างบนนะเขาก็รู้จักกันดีเพราะว่ากินข้าวทุกวันเวลาจะนึกไม่ออกว่าจะไปกินอะไรนะก็ไปกินนั่นแหละครับวิลันด้าที่โรงแรมโอเรียนเต็ล
อืม
เหมือนเป็น cafeteria ของน้องมดแดงวันนั้นก็ขึ้นไปกินเพราะว่าพาลูกค้าไปทานข้าวครับก็อีโต๊ะ
อ่าฮะ ดูถูกว่าไงบ้าง
อะไรนะอีโต๊ะข้างๆมันก็บอกนะเนี่ยนะ
มันว่าไงบ้าง
การที่ท่านจำลองนะปิดสนามบินสุวรรณภูมินะเพราะว่าไอ้ทักษิณนะมันสั่งให้ไอ้นายกสมชายนะมันแล้วมันก็ด่าสุดโกรธจนแบบอยากจะลุกไปตบมันแต่ด้วยความที่แบบเป็นคนมีมันเป็นีผู้ด
เป็นผู้ด โอเคโอเค <laughs> ผู้ดี
ี ต้องสงวนตัวนะครับนี่สลิ่มนะ เนี่ยนะ เพราะไอ้ทักษิณนี่นะมันสั่งให้ไอ้เฮียสมชายนะขนเงินถอนเงินสดใส่ตู้คอนเทนเนอร์
อืม
บินไปฝากที่สวิตเซอร์แลนด์อุ้ยฟังแล้วเชื่อไหม
แล้วคนเทคคอนเทนเนอร์เลยนะ
นี่คือฟังแล้วมันน่าเชื่อไหม
เออ
มันอ้างว่าคุณหมอท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนี่ผมจะบอกให้นะ
เออ
คุณเคยเห็นเงินสดที่เป็นเงินไทยมากที่สุดเท่าไหร่
ผมก็เห็นมากสุดนะครับก็ประมาณ10
ที่ในชีวิต
ล้านแค่นั้นแหละฮะ
เห็นเงินสดประมาณขนาดไหน10
ใช่ครับ
ล้าน
10 ล้านโอ้เป็นปึบเลยฮะ
คือ
เป็นปึบเลย
ผมไปถอนเงินบ่อยประมาณล้านหนึ่งเนี่ยมันล้านหนึ่งก็แบงค์ร้อยแบงค์พันร้อยใบก็ประมาณ
อืม ใบครับ ใช่
ปึกประมาณอย่างนี้นี่ก็ประมาณอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับปึกประมาณอย่างนี้และคิดดูสิครับว่าโอเคมันไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์16 ฟุตแบบที่ใส่เรือมันเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นเป็นว่าเป็น
อ่า
ที่เป็นใส่ใต้ท้องเครื่องบินนะมันก็จะประมาณมันไม่ใหญ่มากแต่
อ่าโอเค
คิดดูสิมันจะต้องเท่าไหร่อ่ะมันจะต้องปึกล้านหนึ่งเนี่ยปึกขนาดนี้แล้วใส่ไอ้ตู้นะ
อืม เต็มเลยใช่ไหม
มันต้องเป็นหมื่นล้าน
ถูกแล้วคุณ
และธนา
ลอกไปได้ไง
ไม่แล้วธนาคารที่ไหนจะมีเงินสด
ถูก
ถอนให้หมื่นล้านเป็นหมื่นล้านขนาดไม่มีหรอกครับนี่เธอปัญญาเธอจะไปถอนเงินแบงค์นะไปถอน
ไม่มีฮะ ธนาคารเจ๊งนะครับ
3-4 ล้านนะเธอก็ต้องบอกธนาคารเขาก่อนเพราะเขาจะได้เตรียมเงินเอาไว้
อันนี้คือสลิมบอกในโพสใช่ไหม
นี่คือสลิ่มมันโง่เสร็จโอเค
อ่าฮะ
สมชายเป็นนายกเมืองไทย
นะฮะ
โอเคมี power ผ่านด่านศุลกากรไม่ได้แต่ที่ต่างประเทศครับ
อ่าฮะ ไม่ได้นะครับคุณ
ที่สหรัฐเขาให้เงินเอาเงินเข้าเท่าไหร่
สหรัฐนี่ผมไม่แน่ใจว่าเงินเข้าเท่าไหร่แต่ว่าเป็นหมื่นล้านอย่างนี้เขาตรวจสอบคุณแน่คุณว่ามาจากไหนเส้นทางเงินเป็นยังไงบ้าง
นี่แล้วประเทศสวิตนะเธอไม่ใช่ประเทศไทยที่จะได้
สวิตเป็นธนาคารโลกนะ
ธนาคารโลกนะครับ
โอ้โห
ที่เขาแบบ ถึงว่าสวิตจะเป็นที่ที่เป็นสวรรค์ของนักเขาเรียกว่าของนักที่จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่นั่นแต่ว่าด้วยข้อตกลงของเขานะครับ
อ่า แบงก์สวิสนะฮะที่ดัง
แบงก์สวิสเขาจะต้องมี มาตรฐานว่าเขาจะต้องป้องกันการฟอกเงิน
ถูกต้องครับ
คือไม่ใช่ว่าเงินสกปรกจะไปฝากธนาคารเขาได้แล้วไม่มีธนาคารไหนในโลกหรอกครับที่จะรับฝากเงินสด
ใช่ เป็นหมื่นล้านนะ
เป็นหมื่นล้านไม่มีเธอเขากดคีย์แป๊บเดียวเธอจะบ้าเหรอนี่เห็นไหมสันดานสลิ่มเนี่ย
เออ นี่คุณจบจากที่ไหนครับเนี่ยบอกหน่อยสิครับถ้าเกิดได้ฟังคลิปนี้ตอบหน่อยนะ
เออไม่จริงๆนะวันนั้นคือตอนแรกที่ผมโกรธนะตอนแรกผมก็โกรธจนแบบโอ้ยอยากจะลงไปตบมันตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวา
นะฮะ
พอฟังตรงนี้นะ
อืม
โอ้ย หัวนี่เสร็จก็เลยแบบด้วยความที่แบบหมั่นไส้มันก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานี่คนรวยมีเงิน30
ขำ ฮะ
ล้านนะฮะแต่ว่าใช้โทรศัพท์900 บาท
ใช่
นี่กูไม่ใช่พวกมึงนะไปผ่อน iPhone นะผ่อนแม่ง iPhone ผ่อนแม่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทั้งผ่อน iPhone ทั้งผ่อน iPad นะไอ้พวกสลิ่มนะก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรไปที่เพราะว่าผมอ่ะ
อืม ฮะ
มีบัญชีธนาคารอยู่ต่างประเทศ
ใช่
ฝากอยู่ที่เขาเรียกว่าเครดิตลียองของธนาคารของฝรั่งเศสอยู่ที่สิงคโปร์
อ่าโอเคอันนี้ดังเหมือนนะ
ดังเหมือนกันได้ยิน
โอเคดังได้ยินครับได้ยิน
ผมก็เลยแกล้งโทรศัพท์ไปถาม ผู้จัดการนั้นผู้จัดการกองทุนส่วนกองทุนเขาคือเราเวลาสมัยเนี้ยนะเขาก็จะมีกองทุนใช่ไหมคนรวยๆเลยนะเธอเขามีกองทุนนะเขาไม่ต้องมานั่งทำงานให้เสียเวลาหรอกเธอฉันก็ให้เงินบริหารเงินใช่ไหมเธอก็แกล้งโทรศัพท์ไปก็คุยแบบเสียงดังมากเลยนะให้ได้ยินกันทั้งห้องไปเลยนี่เขาบอกว่าตอนนี้นะนั่งรับประทานอาหารอยู่ที่โรงแรมแมนดาริน
อือฮึ ใช่ อ่าฮะ
โอเรียนทัลห้องเรอนอมังดีนะมีคนโต๊ะข้างๆเขาบอกว่านะที่ประเทศสวิสเนี่ยนะเขาสามารถนำเงินสดเป็นหมื่นๆล้านไปฝากได้ทำไมตอนนั้นที่ผมไปเปิดบัญชีเนี่ยนะโอ้เช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกถ้าไม่มีสปอนเซอร์นะเปิดไม่ได้นะคะกองทุนพวกนี้คือต้องมีคนแนะนำเข้าไปนะคะนี่เขาก็บอกอ๋อมันโกหกเหรอคะไม่จริงใช่ไหมคะ
ถูกครับ
กำลังจะแกล้งวางสายอีพวกส
<laughs> โอเค
ไม่
โอ้
คุณแจ็คว่ายังไงอ่ะคุณแจ็คลองว่าอีพวกสลิ่มเนี่ยมันโง่ไหมเนี่ย
พวกนี้ ผมว่ามันพระเจ้าเขาเปรียบไว้สี่เหล่าแต่คนนี้คือเหล่าที่ห้า
บัวนี่ค่ะตายปูนซีเมนต์ค่ะ
และนี่อีกคนคือลัทธิที่ว่าไปข้างตามๆกันอย่างเช่นว่า iPhone ดังคุณก็แห่ไปซื้อ iPhone แฟชั่น Korea ดังคุณก็ไปแห่แฟชั่นไปซื้อ
เออ
Korea
ประสาทไหม
คุณเต้ไป Korea มาแล้วใช่ไหม
ไปนี่ผมบอกจริงๆเลยนะประเทศเกาหลีใต้เนี่ยนะ
ฮะ อ่าฮะ
พอเราก็คิดว่าจะต้องเป็นแบบญี่ปุ่นเอาจริงๆนะวันนั้นผมไปจากฮ่องกง
ใช่ อ่าฮะ
ผมซื้อคือผมขึ้นไปการบินไทยไปจากฮ่องกง
อ่าฟังนะพวกสลีปมา
นี่พอลงเราก็ในความคิดเรานะอู้จะต้องเป็นประเทศที่แบบ
perfect ในหนังใช่ไหมโอ้โห
perfect มากพอลงไปถึงไปสนามบิน
ช็อก
พอนั่งรถออกจากสนามบินก็โอเคโอเคก็ดีสนามบินก็โอเคก็เหมือนสุวรรณภูมิใหญ่เหมือนสุวรรณภูมินี่แหละเสร็จพอนั่งรถไปเอ๊ะทำไมมันมีแต่เขาเรียกว่าอาคา
อืม อ่าฮะ อ่าโอเค
ตึกอะตึกมันเหมือนแฟลตของการเคหะ
<laughs> โอเค
ตั้งแต่สนามบินอินชอนนะครับไปจนถึงโซลเนี่ยนะครับมีแต่ตึกของการเคหะหมดเลยอ่ะแล้วก็
อืมอืม อืม
เรามีความรู้สึกว่าตอนนั้นผมไป ผมไปฮ่องกง10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมไปฮ่องกงแล้วผมไปเมืองจีนครั้งแรกที่ผมไปที่เรียกว่าชูไห่ก็คือข้างๆมาเก๊ากับฮ่องกงนั่งเรือเฟอร์รี่เข้าไปประมาณชั่วโมงนึงคือแบบบ้านนอกบ้านนอกค่ะ
อ่า อืม different เลยใช่ไหมฮะ
อ๋อคือมันแบบกรุงเทพนะยังดีกว่าซะอีกอ่ะแล้วห้างสรรพสินค้านะโอ้ย
อ่าฮะ
มันนอกมากเกิดมานะไม่เคยนี่แล้วผมพักนะไม่ได้เราไปพักเราเป็นคนรวยนะคะไปพักที่เชลล่านะคะโรงแรมที่แบบหรู
อืม อืม หรูที่สุดของเขา
หรูหรูที่สุดของเขานะคะแต่โอ้ยขอโทษไม่ได้เลือกเลยเป็นประเทศที่แบบ คืออะไรแต่ว่าคนเขาดีนะครับ
บุคลากรคนเขาดีอันนี้เราไม่ว่านะฮะ
คนเขาดี คนเขาดี
อันนี้เราไม่ได้โจมตีประเทศคุณนะฮะคือไม่ได้ว่าแต่
แต่ว่าเราผิดหวังอ่ะ
ว่าโอเค
เราผิดหวัง
ผิดหวัง
ว่า คือเป็นประเทศเดียวที่
อืม
ไปแล้วไม่อยากกลับไปอีกเลยเพราะว่า มันเป็น average อะ
โอเคคนนี้พอเข้าใจ
คือมันไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมาเลยไม่มีแบบแล้วก็แต่ว่าเขาเก่งเรื่องการตลาดที่ทำให้ไอ้พวกสลิ่มเมืองไทยเนี่ยนะโง่
อืม แล้วคุณไปหาอย่างเช่นผมเคยคุยกับน้องคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นลูกศิษย์เองผมสอนวิชาฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์นะครับตอนนี้นะฮะ
เพราะเขาเป็น engineering นะครับ
ครับผมโอเคก็ถามว่า หนูอย่าไปเกาหลี นะฮะอย่าไปเกาหลี แล้วผมก็ใช้สรรพนามแทนว่าตัวเองว่าอาจารย์ว่าเอออาจารย์ถามได้ไหมอย่าไปเกาหลีเพราะอะไร เอออย่าไปตามหารักแท้ในเกาหลีมันจะเป็นในหนังโอ้โหผมฟังผมเครียดอ่ะ
นี่
เด็กสมัยนี้
คือผมว่าคนชั้นกลางในกรุงเทพเนี่ยนะ
อ่าฮะ
คนที่ยกตัวเองว่าเป็นคนที่แบบดีเป็นคนที่แบบทันสมัยเป็นคนมีความรู้เนี่ยนะเป็นคนที่โง่ที่สุดก็คือเขาพูดอะไรมานะเขาโฆษณาอะไรมานะเชื่อหมดเลยอ่ะ
อืม ใช่
แล้วเหมือนกับที่ซื้อ iPad นะ เขาไม่เห็นทำอะไรเห็นนั่งเล่นเกมไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะผมเห็นนะ
ถูกอ่ะ ผมก็เลยสอนลูกศิษย์ว่าโอ้อย่าไปทำงานเลยหนูคือเราศึกษาเนี่ยให้ดีสุดก็พอแล้วคือเราต้องเป็นของตัวเราเองนะฮะอย่าไปรับวัฒนธรรมอะไรที่แบบว่าค่าบ้าเห่อนิยมตามสลิ่มนะฮะ
ใช่ครับ เออสลิ่มมันก็คือพวกบ้าเหอะพวกดัดจริตนะ
ลูกศิษย์ผมไม่ใช่สลิ่มนะคือเป็นคนกลางนะฮะทุกคนที่ผมสอนเป็นเสื้อแดงส่วนใหญ่เป็นคนกลาง
เนี่ย นี่พอพูดถึงเรื่องสลิ่มนะ
พวกสลิ่มมาเลย
สลิ่มมานะหมายังทนไม่ได้เลยคุณแจ็คก็คิดดูสิ
น่าใช่
ไม่คือเรามาบอกว่าสลิ่มอย่างที่ผมพูดเนี่ยคือสลิ่มมักจะยก
ยกหาตัวเอง
ไม่แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยคือพอจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยนะจะต้องแบบอาจารย์ท่านอาจารย์แพทย์ผู้ใหญ่คนหนึ่ง ต้องยกแบบผมมี
ทำไมคุณต้องมายกขนาดนั้นด้วย
ไม่หมายถึงว่าจะต้องแบบยกอ้างเพราะว่าตัวเองไม่มีความน่าเชื่อถือไง
อืม ยกไออาจารย์แพทย์นักวิชาการวันนี้ใช่ไหม
ตัวเองใช่ตัวคือตัวเองเป็น ตัวเองไม่มีความน่าเชื่อถือใช่ไหมครับ
ใช่
คือสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่แบบกดจะต้องแบบถ้าพูด คือตัวเองไม่มีความน่าเชื่อถือต้องไปอ้างอิงคนที่มีความน่าเชื่อถือ
อ่าฮะ
มาบอกว่า คำพูดของตัวเองให้เป็นที่น่าเชื่อถือพวกสลิ่มมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับคุณแจ็คอย่างคุณแจ็คพูดว่าคุณแจ็คบอกสมมุติว่าคุณแจ็คเชื่อแบบนี้คุณแจ็คจะต้องไปอ้างคนอื่นไหม
อืม อืม ผมเชื่อเป็นตัวเองนะ
ใช่ไหมครับ
ผมว่าผมทำได้
คุณแจ็คเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยนะจะต้องถูกปกครองในระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมโดยของประชาชนใช่ไหมครับเราก็อ้างว่าเราเป็นเนี่ยเราไม่ต้องไปอ้างคนนู้นคนนี้มาเลยกูสู้เพื่อตัวกูเอง
ถูกครับ ถูก ก็สลิ่มก็บอกกับผมว่าเราก็ปกครองระบบประชาธิปไตยแล้วคุณจะต้องการอะไรอีกผมก็บอกคุณเลยว่า เราปกครองประชาธิปไตยก็จริงแต่ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบนะฮะ
ไม่ใช่นี่คุณผมไม่เชื่อเลยนะว่าประเทศไทยถูกปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราอย่าหลอกตัวเองครับ
อ่าฮะ
เราถูกปกครองในระบอบเผด็จการฟาสซิสต์
ถูก ระบอบของ
ระบอบเผด็จการน่ะก็คือคุณเราไปเลือกนายกมาเนี่ยอยู่ดีวันดีคืนดีมีเหี้ยที่ไหน 7-8 ตัวมาบอกว่านายกของเรา ทำกับข้าว ต้องถูกปลดออกไปมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนครับ
อเมริกาก็หัวเราะมากเลยครับอยู่ที่นี้
อ๋อนี่แล้วสลิ่มเนี่ยนะทำไมผมไม่
เออ
ทำไมสลิ่มจะต้องคิดว่าตัวเองดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยคุณลองวิจารณ์หน่อยสิ
ถ้าในที่ดีผมได้คุยกับพวกไอ้พวกสลิ่มเนี่ยนะฮะคิดว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีคือถึงว่าคือคุณมีการศึกษาสองคุณมีฐานะใช่ไหมฮะในสังคมไทย
ไอ้สลิ่ม
แล้วคุณไม่ดูถูกชนบทตามที่อื่นว่าไม่มีการศึกษาไม่มีเงิน
นี่ผม นี่ผมพูดหน่อยอีพวกสลิ่มที่ว่ามันมีการมีเป็นสลิ่มที่มีฐานะเนี่ยนะมันอยู่ส่วนมากมันก็จะอยู่คอนโดกันใช่ไหม
นะ อ่าโอเค ถูก
อยู่คอนโดประมาณกี่ตารางเมตรอ่ะเดี๋ยวนี้นะ
เท่าไหร่ที่
เต็มที่นะ40เอาผมให้เต็มที่เลยนะเดี๋ยวนี้นะ30
นะฮะ
40ตารางเมตรอ่ะ แออัดกันอยู่เนี่ย
ใช่
แล้วอยู่บ้านนอกอ่ะบ้านเขาบ้านไม้กระดานนะครับบ้านไม้สักไม้กระดานที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ย
ถูก
บ้านหลังเบ้อเร่อคุณ
คุณเอาเงิน10 ล้านซื้อคอนโดคุณมาซื้อบ้านหลังเบ้อเร่อเลยนะฮะ
ไม่แล้วเห็นไหมว่าคุณภาพชีวิตมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันยังไงตัวเองเข้ามาถึงนะเขานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ถูก ก็แออัด
นั่งอยู่แออัดอยู่อย่างนั้นน่ะ
คิดตัวเองเป็นคนบุคคลชั้นสูง
แล้วก็ต้องตื่นไปกี่โมงตีแห่ขี้ตาตีห้า
ตี ตีห้า
กลับกว่าจะถึงบ้านนั่ง
ก็โอ้โหบางทีก็เกือบเที่ยงคืน
เกือบเที่ยงคืนอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีรถพวกที่มันไปซื้อคอนโดในมันนั่งรถไฟฟ้าแต่ว่ามันก็ต้องอาจกลับบ้านนะมันก็ต้องไปอัดกันอยู่
ก็ให้
ในห้องเล็กๆอ่ะแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีเหรอ
ไม่นะ
เงินเดือนก็ประมาณ 30,000 40,000 นะครับชนที่มันชั้นกลางอ่ะผ่อนคอนโดนะ
นะฮะผ่อนรถ
ก็ ผ่อนคอนโดเนี่ยนะ
อ่าโอเคเดือนเท่าไหร่
สมมุติ3ล้านเนี่ยต้องผ่อนอย่างต่ำเลยนะ 20,000
อ่าโอเค
เดี๋ยวนี้3ล้านก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนะผมจะบอกให้คอนโดเดี๋ยวนี้4ล้านอย่างน้อยก็คือ 20,000 และพวกนี้นะแม่งมีคอนโดอยู่กลางเมืองยังโง่ต้องซื้อรถ
นะฮะ ซื้อทำไม
ซื้อทำไมใช่ไหมครับ
ซื้อทำไมอะถามว่าซื้อทำไมอะ
ต้องขับรถเบนซ์ด้วยทั้งที่มึงขับไปมึงก็ไปจอดไว้เฉยๆปัญญาอ่อนไหมพวกควาย
โอ้โหคือตรรกะพวกคุณนี่ให้ผมวิจารณ์ตรงคือแบบ <laughs> มันเหมือนโบราณที่ห้าจริงอะ
ไม่แล้วที่ต่างประเทศเนี่ยผมก่อนที่จะจบเนี่ยนะครับ
นะฮะ
ที่อเมริกาเนี่ยนะที่ประเทศที่ว่ามีความเจริญที่สุดในโลกเนี่ยนะเขาเคยมีความคิดไหมว่าคนที่จบการศึกษาปริญญาตรีแล้วจะต้องมีสิทธิ์เสียงมากกว่าคนที่ไม่จบการศึกษา
ไม่มีครับไม่ใช่ครับ คืออย่างเพื่อนผมเนี่ยที่ไป อยู่ที่นู่นรู้จักกันมา คือเขาจบแค่ high school
อ่าฮะ
แต่เขาผันตัวเองไปเป็นนักบาสเกตบอลรายได้มากกว่านักธุรกิจอีกนะฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
สตีฟจ็อบส์เนี่ยใช่ไหมครับ
สตีฟจ็อบอีกนะฮะไม่จบด้วย
สตีฟจ็อบส์เนี่ยครับไม่จบปริญญาตรีนะครับและปัจจุบันมีทรัพย์สินเท่าไหร่ครับประมาณ
อ่าใช่ ฮะ
20,000 ล้านเหรียญ
น่าจะประมาณนั้น
น่าจะประมาณนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นไหมครับว่าสลิ่มพวกมึงอ่ะโบราณดึกดำบรรพ์นั่นมันยุคสมัยที่เอาความรู้มาวัดนะว่าจะต้องเลือกตั้งได้นะผมว่าน่าจะเป็นยุคประมาณปี
อ่า
1800 ในทวีปยุโรปอ่ะที่เขาใช้วุฒิการศึกษาที่เขาใช้เงินว่าวัดว่าใครสามารถจะเลือกตั้งได้พวกมึงนี่ล้าหลังโบราณ พวกเต่าล้านปี
ฟลู
นะครับ
อีเดียตมาก
ฟลูแปลว่าโง่ครับ idiot แปลว่าอะไร
งี่เง่าเลยฮะ
งี่เง่าใช่ไหมครับมันโง่ครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสลิ่มนะครับให้คำนิยามของสลิ่มปิดท้ายครับสลิ่มคืออะไรครับ
สลิ่มนะฮะปิดท้ายก็คือ ไอ้พวกคนโบราณที่ห้าที่ผมบอกนะผมจะเอาแค่เปรียบไว้สี่แต่คุณคือห้าคือต้องจมดินแล้วมันไม่ได้ ผุดไม่ได้เกิดแล้วฮะในความคิดนะฮะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวน้องมดแดงจะเชิญพี่แจ็คมาคุยใหม่เพราะว่าวันนี้เราก็เป็นการเซิร์ฟล
เซิร์ฟไปก่อน
องดูไปก่อนครับว่าจะเข้าขาก็คลิปแรกครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
คลิปแรก เขินๆอยู่นะ
เขินๆอยู่นะครับโอเคเอาพี่แจ็คเดี๋ยวก่อนตอนนี้นะขอว่าถ้าใครอยากที่จะพี่แจ็คจะไปสอน
ฮะ ครับผมก็มีคณิตศาสตร์
อะไรนะ คณิตศาสตร์
ฟิสิกส์
ฟิสิกส์เบอร์อะไรครับเบอร์โทร 0
0885013296ติดต่อได้
เอาใหม่ 088
501
501
3296
3296แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ตรงหน้าคลิปนะครับว่าเบอร์โทรของพี่แจ็คนะครับโทรติดต่อได้สลิ่มถ้ามึงโทรไปด่าพี่แจ็คนะเดี๋ยวจะให้พี่แจ็คนะเอาเบอร์โทรมาให้กูแล้วกูจะโทรไปด่ามึงมึงจำเอาไว้ขนาดกูด่าในคลิปแล้วจะขนาดนี้ถ้ากูด่าจริงๆนะกูจะด่ามึงให้สลบตายห่าไปเลยนะ
ฮะ รับรองได้กลับไปเกิดใหม่แล้วนะ
<laughs> โอเคครับ
เป็นผมไปเจอที่เต้ดังก็เป็นไรโอเคเจอที่หน้าสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ